สวัสดีครับเด็กๆ เผลอแป๊บเดียวป.6 แล้วนะ หวังว่าเด็กๆจะปรับตัวกันได้นะคะ ปีนี้เรามีโควิด 2019 นะครับทำให้ปีนี้เราต้องเรียนออนไลน์กัน 1 เทอมในชั้นป.6 หวังว่าจะเป็นเทอมเดียวขอให้เด็กๆอย่ากาดตกนะ เทอมหน้าเราจะได้ไปเรียนกันทุกวันนะครับ โอเค มาเริ่มบทที่ 1 เลยนะครับ บทที่ 1第一课一年有两个学期。第一课一年有两个学期บทที่ 1 นะครับ 1 ปีมี 2 เทอมนะครับ 2 เทอม生词นะครับคำศัพท์คำที่ 1 นะครับ学期学期เชเอ学学学เสียงที่ 2 นะครับเชอีชีเสียงที่ 1学期แปลว่า semester หรือว่าภาคเรียนนะครับ ภาคเรียนนั่นเองโอ้โต๊ะมันเล็กไปหน่อยนะ โอเค学期เขียนงี้คำว่า学คงคุ้นเคยกันแล้ว学แปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรียนนะคะ学生ก็คือนักเรียน学校โรงเรียนนะครับ学เขียนอย่างนี้ อันหนึ่งก่อนสองเตียนสามนะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามอย่างนี้หนึ่งสองสามแล้วก็ขีดมานะครับหนึ่งสองสามขีดอย่างนี้一二三แล้วก็ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ค่อยมาสุดท้ายนะครับ学นะครับแปลว่าเรียน ส่วนคำว่าชีนะครับชีขวางก่อนนะครับ ขีดตรงๆลงมาสองอันหนึ่งสองแล้วก็ปิดนะครับ ซ้ายอย่างนี้ แล้วก็มียั่วลงไปอย่างนี้นะครับอ่ะป้าต่อข้างล่างนะ อย่างนี้หนึ่งนะครับ学期แปลว่าภาคเรียนนะครับ โอเคคำที่สอง开学开学开จริงๆมันแปลว่าเปิดนะครับ开เนี่ย开学คือแปลว่าเปิดภาคเรียนนั่นเอง ก็คือ new semester นะครับ เปิดภาคเรียนใหม่ เปิดภาคเรียนนั่นเองนะครับ 开开เขียนง่ายมากเลยหนึ่งสอง 3 4 จบละ ใครแปลว่าเปิด ใครเหมือนเปิดประตูก็ใช้ใครนี้นะครับ ใครเหมือนใครสุยเหมือนกันเลยครับ เปิดประตูเปิดขวดฝาขวดน้ำนะครับ ส่วนคำที่3เยื่อน่าจะผ่านมาแล้วเยื่อแปลว่าเดือน หรือ month นั่นเองนะครับ แปลว่าเดือนเยื่อเขียน ขีดหนึ่ง ขีดสองโอเค ง่ายมากเลย มาที่คำที่4นะครับคำที่4อ่านว่า how คือเอา how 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 แปลว่า date หรือ number นะคะแปลได้2อย่างนะครับ how อย่างเช่น今天几号วันนี้วันที่เท่าไหร่ก็今天25号วันนี้วันที่25หรือเวลากว่าห้าวอย่างเงี้ยกว่าห้าวแปลว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลต้อง register number เนี่ยเรียกว่ากว่าห้าวก็คือขอเลขมาต่อคิวนั่นเองนะครับห้าวแปลได้ทั้งแปลว่าวันที่แล้วก็แปลว่าเลขนะครับโอเคห้าวเป็นเสียงที่4ห้าวเขียนง่ายมากเลยนะครับห้าวเขียนสี่เหลี่ยมก่อนข้างบน นี่ก็โขสี่เหลี่ยมแบบนี้ลักษณะแบบนี้เรียกว่าโขนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับปากโข แล้วก็ยาวๆอย่างนี้ขีด ห้าวเสร็จละง่ายมาก โอเคคำที่5คำที่5อ่านว่าเหลียงเจ้าเหลียงเจ้าเลียงเลียงเลียงเหลียงเสียงที่2เจเอียเจียเจียเจีย เจียเจียเสียงที่4เหลียงเจียแปลว่า winter holiday ก็คือ ปิดเทอมฤดูหนาวก็ช่วงตุลาพฤศจิกายนนะครับของบ้านเรานะครับของเขาก็จะใกล้ๆกันแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำว่าเหลียงเจียเนี่ย ในประเทศจีนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้คำนี้นะจะใช้คำว่าหานเจียมากกว่าความหมายเดียวกันนะครับหานเจียถ้าหนูได้ยินคำว่า หนูหยุดปิดเทอมฤดูหนาวเมื่อไหร่เขาจะใช้คำว่าหานเจียแต่จริงๆความหมายเดียวกันกับเหลียงเจียนะครับความหมายเดียวกันเลยแต่นิยมใช้คำว่าหานเจียมากกว่านะครับเหลียงเหลียงก็แปลว่าเย็นแปลว่าคูลเหมือนกันนะครับเหลียงเขียนอย่างนี้2ขีดก่อน1 2 3ข้างบน นี่ก็โขนะครับ ปิด แล้วก็เสียวข้างล่างนะครับ ต่อข้างล่างนะ เหลียงเหลียงแปลว่าเย็นแปลว่าคูลนะครับเหลียงตัวเดียวนะคะแปลว่าเย็น นะคะส่วนคำว่าเจ้าเขียนแบบนี้ แล้วก็ลงมานะครับ 1 2 ตรงเลยนะ ต่อข้างล่างนะ อย่างนี้นะครับ ครับจ้านะครับคำที่6 暑假暑假暑假แปลว่า summer holiday หรือปิดเทอมฤดูร้อนก็คือปิดเทอมใหญ่ของเราในช่วง มีนาจนถึงพฤษภานั่นเองนะครับ 暑假ก็คือปิดเทอมระยะยาว ไม่ใช่ปิดทองนะเชอูซูซูสูสูเสียงที่3นะคะเวลาออกเร็วๆแล้วเนี่ยจะเป็นเสียง อักษรสูงไม้เอกเสียงไม้เอกสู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 ออกเร็วๆจะกลายไม้เอกนะครับจะเอียเจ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 ียเสียงที่4สูเจียเสียงที่3กับ4นะครับคำว่าสู่เขียนงี้ ขีดลงมาก่อนเขียน ปิด ตรงกลางแล้วก็ปิดนะครับ ขวาง ลงมา แล้วก็ปิดอย่างนี้ ขีดหนึ่ง ปิดโอเคคำว่าสู่เรียบร้อยต่อมาคำที่7นะครับคำที่7ฟังเจีย ฟังเจียเฟออังฟังฟังฝางฝางฟังเสียงที่4เจเอียเจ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 ีย 4เหมือนกันฟังเจีย
เอา AK ว่ากิจ กิจ AK เอาเปล่า
นะครับ
กิจเอา AK เปล่า
ฟังเจียแปลว่า start the vacation ก็คือเริ่มวันหยุด
AK เปล่า
เริ่มปิดเทอมคำว่าฟังจริงๆเนี่ยมันแปลว่าปล่อยแปลว่าวางนะคะเพราะฉะนั้นฟังเจียก็คือ
กำลังในนี่ไปโรงเรียน
ปิดเทอมละหยุดละเริ่มฤดูการพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะครับคำว่าฟังเขียนนี้นะลูกฟังยี
M24 อ่ะ
แล้วก็อย่างนี้ก่อนนะครับ
M24 ถึงแล้ว
ค่อยปิดนี้ลงมา
อิงเรียกไหม อิงเรียกไหม
นี้ นี่นะคะฟังแค่นี้เองนะคะฟังแปลว่าปล่อยแปลว่าวางนะครับ คำที่8时候
แป้งอย่าเพิ่งขอฟังก่อนอย่ายิงสิเกมสอง
时候后เนี่ยจะต้องเป็นเสียงที่4นะครับไม่ใช่ออกเสียงครึ่งหนึ่งป้าเข้าใจว่าน่าจะพิมพ์ผิดนะเด็กๆลองไปหาเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ时候แปลว่าเวลาหรือแปลว่า time นะครับ什么时候เวลาอะไรเชออือชื่อชื่อสือเสียงที่2แล้วก็
ไม่
เฮโอโฮโฮโหโหโฮ时候แปลว่าเวลานะครับ时เขียนอย่างนี้เขียนยั่วลงไปก่อน ก็คือ ปิด นี่นะครับ อย่างนี้时นะครับส่วนคำว่า后ตรง นี้นะฮะ จะติดกันไป แล้วก็มีเทียนอยู่
แป้งมีหนึ่งตี้หลัง แป้งเสร็จแล้วแป้งเสร็จแล้วมา
นี่นะครับโฮ时候นะครับส่วนอันนี้ให้รู้ว่าเป็นแปลว่าอะไรนะครับอ่านว่าอย่างไรนะครับคำที่1ทิ้งเธออิงทิ้งเสียงที่1นะครับทิ้งเขียนงี้ สี่เหลี่ยมก่อนนะครับแล้วอย่างนี้ ทิ้งแปลว่าฟัง listen นะครับแปลว่าฟังคำที่2ชัว ชัวสะอัวชัวเสียงที่1 speak หรือแปลว่าพูดนั่นเองนะครับชัว เขียนงี้นะ ให้ดูเป็นคร่าวๆก็พอนะครับ
แป้งระเบิด
ชัว ชัวนะครับ คำที่3ตูเตอูตูตูตูเสียงที่2แปลว่า read หรือแปลว่าอ่านนั่นเองนะครับเขียนงี้ อ่านนะครับ แล้วก็ ตูนะครับส่วนคำสุดท้ายคำว่าเสีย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 งที่3นะครับแปลว่า ไรแปลว่าเขียน เสียแปลว่าเขียนนะครับ เสียเขียนนี้นะครับ เสียแปลว่าเขียน หน้าที่ 4 <laughs> ก่อนหน้านี้ลืมเขียนหน้าอะตุ้ยฮว่านะครับเป็นการสนทนาระหว่าง A กับ B นะ โอเคเริ่ม A ถามว่า今天是几月几号今天是几月几号วันนี้เป็นเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ B ตอบว่า今天是1月6号今天是1月6号วันนี้คือเดือน1เดือน1คือมกรานั่นเองวันที่6นะครับโอเคต่อไป A ถามว่า一年有几个学期一年有几个学期ใน1ปีเนี่ยมีกี่ภาคเรียนนะครับ B บอกว่า一年有两个学期一年有两个学期ใน1ปีมี2ภาคเรียนนะครับต่อไป A ถามว่า你们学校什么时候放暑假你们学校什么时候放暑假โรงเรียนของพวกคุณเนี่ยปิดเทอมใหญ่ปิดเทอมฤดูร้อนเมื่อไหร่นะครับ B ตอบว่า我们学校3月5号放暑假我们学校3月5号放暑假โรงเรียนของพวกเราปิดเทอมฤดูร้อนเดือน 3 วันที่ 5 นะครับ มาต่อที่หน้าที่ 5 นะครับ A ถามว่า你们学校什么时候开学你们学校什么时候开学โรงเรียนของคุณเปิดเทอมเมื่อไหร่ B ตอบว่า我们学校5月15号开学我们学校5月15号开学โรงเรียนของเราพวกเราเปิดเทอมเดือน 5 วันที่ 15 นะครับโอเคต่อไปเป็นเฉวยเฉวยก็คือเลือกพินยินให้ถูกนะครับคำนี้อ่านว่าอะไรเจ้าเจ้าเอนะครับบนนะครับเจ้าเอียเจียอันนี้ออกเสียงเหมือนสระเอียนะครับบวก r ลงท้ายนะครับแต่นี้ออกเสียงสระอีเอียออกเสียงคล้ายๆสระเอียสระเอียเช่นเซี่ยเซี่ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สระเอียบวกออกเสียงสระอานะครับมันจะผสมกันเช่นคำว่าเจ้าเจียอาเจียนะครับส่วนคำนี้คำว่าฟังเฟอางฟางฟางฝางฝางฟางตัวล่างนะครับคำที่3ไข่ไข่เครือไอไข่ตัวบนนะครับตัวนี้อ่านว่าไกนะครับลูกตัวที่4อ่านว่าสือสือเสอือซือซือสือเสียงที่2นั่นเองนะครับคำต่อไปคำว่าสูสูเสอูซูซูสูสูเสียงที่3นะครับสูเจ้าคำสุดท้าย ชี ชี ตัวบนนะครับชื่ออีชีอันนี้อ่านว่า G นะลูกตัวบน Q ออกเสียงคล้ายๆชอช้างนะครับ ต่อไปที่หน้าสุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายหุยตาเว่นถีนะครับโอเคข้อที่1นะ
มาที่
A ถามว่า今天是几月几号今天是几月几号วันนี้เป็นเดือนวันที่เท่าไหร่นะครับ B ตอบว่าอะไรดูเบอร์ทินเป็นเดือนมกราวันที่6ใช่ไหม B ต้องตอบว่า今天是1月วันที่เดือน1 6วันที่6号今天是1月6号วันนี้คือเดือน1วันที่6นะครับ เขียนอย่างนี้นะข้อที่2 A ถามว่า一年有学期一年有几个学期ใน1ปีเนี่ยมี กี่ภาคเรียน B ตอบว่า一年有两个学期ใช่ไหม两แปลว่า2นะครับ个学期一年有两个学期ใน1ปีมี2ภาคเรียนนะครับข้อที่3你们学校什么时候放凉假你们学校什么时候放凉假โรงเรียนปิดเทอมฤดูหนาวเมื่อไหร่นะครับก็ประมาณช่วงตุลาถึงพฤศจิกาใช่ไหมเป็นสักวันที่1แล้วกันนะก็จะบอกว่า我们学校放我们学校เดือน10ก็ขึ้นเดือนก่อนนะ10月1号เดือน10วันที่1แล้วกันนะ放凉假นะครับเดือน10วันที่1ข้อที่4 A ถามว่า你们学校什么时候开学你们学校什么时候开学โรงเรียนของคุณเปิดเทอมเมื่อไหร่ B ตอบว่า我们学校ก็ประมาณ15วันที่15เดือนพฤศจิกาเดือนพฤษภาก็จะต้องตอบว่า我们学校5月15号นะครับ开学โรงเรียนของเราเปิดเทอมวันที่ 15 พฤษภาคม เอาล่ะมาต่อที่รีวิวนะครับ รีวิวหน้าแรกนะครับ ทิงลี่การฟัง เดี๋ยวป้าจะอ่านทีเดียวนะครับสำหรับหน้านี้แล้วก็เด็กๆพอสก่อนนะครับทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูเฉลยนะครับ โอเคเริ่มเลยนะ ตอนที่1นะครับ ทิงลี่ ข้อที่1ฟัง ฟัง ข้อที่2学学ข้อที่3สูสูข้อที่4学期学期ข้อที่5暑假暑假ข้อที่6 how how ข้อที่7เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตอนที่2นะครับ เดี๋ยวป้าจะอ่านให้ฟังว่าคำไหนตรงกับรูปภาพใด เด็กๆก็ติ๊กรูปภาพนั้นนะครับ ข้อที่1เสีย เสีย ข้อที่2ตู ตู ข้อที่3ซัว ซัว ข้อที่4ทิ้ง ทิ้ง โอเค มาตอนที่3นะครับ ให้วงกลมพินยินให้ถูกต้องนะครับ ถือว่าทำเสร็จแล้วนะ ป้าขอเฉลยเลยนะ กลับไปตอนที่1นะครับ กลับไปตอนที่1คำแรกที่อ่านคือฟัง ฟัง ฝัง ฝัง ฟัง เสียงที่4ตัวนี้นะครับ ข้อที่2เฉือ เชื่อ เฉือ เสียงที่2นะครับ ข้อที่3สู สู สูเจียก็คือเสียงที่3นั่นเองนะครับ ข้อที่4学期学期คือช้อยนี้นะครับ ข้อที่5暑假暑假คือตัวนี้ช้อยแรก และข้อที่6 how how คือตัวนี้นะครับ ส่วนตอนที่2อันที่1คือป้าบอกว่าเสีย เสียแปลว่าเขียนนะครับ ข้อที่2คือตู ตูแปลว่าอ่าน ข้อที่3ซัวซัวแปลว่าพูด และข้อที่4ทิ้งทิ้งแปลว่าฟังนะครับ ส่วนตอนที่3ข้อที่1ไข่คือไอไข่เสียงที่1ข้อที่2ชีเสียงที่1เป็นคิวนะครับ ข้อที่3ห้าวห้าวห้าวหาวหาวห้าว ส่วนข้อที่4สือสือเสอือซือซือสือเสียงที่2อันนี้สูนะครับ ข้อที่5ฟัง ฟังฝังฝังฟังเสียงที่4ข้อที่6สู สูเสียงที่3นะครับ ข้อที่7เหลียง เหลียงเหลียงเป็นเสียงที่2ตัวนี้เป็นเสียงที่4และข้อสุดท้ายเย่ เย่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 เสียงที่4ครับ ต่อที่หน้าที่2นะครับตอนที่4นะครับให้ตอบคำถามเขานะครับโอเคตอนที่4ข้อที่1นะครับถามว่า一年有几个月一年有几个月ใน1ปีแปลว่าอะไรใน1ปีมีกี่เดือนนั่นเองนะครับ1ปีมีกี่เดือน ตอบข้ออะไรครับ ข้อ C cat นะครับ12月นะครับอันนี้คือจีนี้11คือ11 12 12 13 13ไม่ใช่นะครับ โอเคข้อที่2我们学校3月5号放จุดๆ我们学校3月5号放โรงเรียนของพวกเราเนี่ยเดือน3วันที่5ฟังฟังแปลว่าปล่อยฟังอะไร ฟัง 暑假ก็คือปิดเทอมฤดูร้อนนั่นเองนะครับ暑假ข้อ A ข้อที่3我们学校5月15号จุดๆ我们学校5月15号โรงเรียนของพวกเราเดือน5วันที่15ทำไมครับ เริ่ม เรียนเปิดภาคเรียนใช่ไหมต้องใช้คำว่า开学นะครับ D dog 开学นั่นเองนะครับ ข้อที่4我们学校什么จุดๆ放凉假我们学校什么จุดๆ放凉假โรงเรียนของพวกเราทำไมครับ ปิดเทอมภาคฤดูหนาวหรือว่าปิดเทอมเล็กของเรานั่นเองนะครับก็คือ什么时候ถามช่วงเวลานะครับ时候คือตัวไหน ตัว B boy นะครับ时候นะครับ ข้อที่5 A ถามว่า今天是几月几号今天是几月几号วันนี้คือเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ B ตอบว่า今天是 April ก็คือเอาเดือนขึ้นก่อนนะครับ今天是4月9号今天是4月9号4月9号คืออันไหน C cat นั่นเองนะครับ4月9号โอเค ตอนที่ 5 ก็คือ เขียนคำให้ตรงกับรูปนะครับ อันแรกเลย เห็นไหมเป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 ก็คืออะไร how นั่นเองนะครับ how โอเค ช้อยที่ 2 เด็กๆ ดีใจใหญ่เลย ดีใจทำไม ได้มาโรงเรียน ใช่ไหมครับ ต้องตรงกับคำว่าไข้เฉือนะครับ ไข้ ไข้เฉือเปิดภาคเรียนนั่นเอง คนที่ 3 คนที่ทำอะไรครับ เขียนหนังสือใช่ไหม เขียนก็คือเสีย เสียก็คือ เขียน นะครับ และคนที่ 4 น้องคนที่ทำอะไรครับ อ่านหนังสือใช่ไหม คือ ตู ตู ตูนะครับ โอเค ต่อไป sequence ระดับการเขียนนะครับ โอเค เริ่มเลยนะ 1 2 3 4 จบละ ใคร แปลว่าเปิด ชื้อ แล้วก็ปิด อย่างนี้ 时นะครับ เวลา学อย่างนี้学学ต่อไปฟัง นะครับ นี่นะครับฟัง และต่อไปตัวสุดท้าย ชี นี่นะคะฟาง และต่อไปตัวสุดท้ายชี ใส่เยื่อไปสุดท้าย โอ๊ยขอโทษครับ นี่ก่อนนะ1ขีด
โอเค
2ขีดจบ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ